ดอกก็งามเนาะ ดอกนี้ครับ
อีกดอกนึงจ้า
ทำเลยไหมครับ
จ้าพี่น้อง
ผึ้งแดงขาลายครับพี่น้อง แดงข้ามครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาเพื่อนสุขุทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะผมกับบ่าวคอนกับแม่แซมครับผมในเสาร์วันที่แม่แซม
ในเสาร์วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
มื้อนี้เขามาหมายได้มื้อนี้
มาขึ้นภูสูงแล้วจ้า
ในเขตตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
จ้า
ไปรุ่นไปรับส้มกันเลยครับว่าบ่าวคอนกับแม่แซมสีโศกสีมันมาได้ครับหลังจากเข้ามาเดี๋ยวมาเปลี่ยนผู้มื้อนี้หลายมื้อแล้วครับผมไปเลยครับ
ไปเลยจ้า
ขาไล่ครับผม
ดอก
ดอกกำลังงามๆเนาะแม่แซม
จ้ะ
ครับพี่ นอนถ่าย อู้เห็ดผึ้งหอมท่านนี้ เห็ดผึ้งหอม ผึ้งแดงก่อน ขาค้างมืออีก นี่ใกล้ๆ
แหนมบ่เห็น
ปุ๊ดอกหนึ่ง ดอกเพิ่นยังน้อยๆอยู่ครับพี่น้อง หอมทั้งสี่วัน
นี่คือดอกหอม สองดอกสามดอก
อืมหอมเป็นเหงาเนาะ
หอมสองสีเนาะ
หอมห่วยๆครับพี่น้อง แล้วครับผมบานเลย ผึ้งแดงขาลายนะครับเนาะ
งามแห้งจ้ะ
ออกยาวไปเลยครับหมูนี่ก็ใหญ่เติบอยู่เนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
ขาก็ไหว
ขาเหลืองอุยหุยเลย ไม่ต้องปกกันละ เลยอีกนะ
โอ้ สองดอกติดกันเลยครับผม ครับพี่ครับแบบนี้
แล้วแปด
เหลืองเหลือง
อืม นอนขอรอแค่แหลอยู่เทิงโพน ดอกนี้แมงกินค่ะ อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึง โอ้ยดอกนี้แมงเจาะละ ได้แต่หัว
แม่แซมเห็นอีกแล้วครับ
สองดอก
แม่แซมมาทักปีแบบ ดอกพอดีแกงหวานๆครับ
ดอก
มีลูกหน่อยติดอีกนะติแม่แซมอีกดอกนึง
จ้ะ
อีกสองดอกครับพี่น้อง ผม โอ้ดอกกำลังเห็ดตุปุเนาะแม่แซม
จ้ะ
เพิ่งข้าวเลือกเพิ่งแดงอะไร
เพิ่งขาม ขาตันตะลุอยู่
โอ้ยพี่น้องดอก
จะมางามคักเลย
เห็ดตุปุ ว่ามันผู้เก็บ
ดอกนี้
เออเออ ดอกเขาไปใส่เลยแม่แซม
เหลือแต่ขาแมงจอดอกเพิ่นเบิด
โอ้ยของแสบเนาะ
จ้ะเอาแต่ขา โอ้ย ขาเหลืองอุ้ยหุย
สองดอกเท่านี้ครับ ดอกก็งามเนาะ ดอกเพิ่งหาไปเสียมเนาะ
แมงจอ
ขาขาเพิ่งก็ยาวเติบ
ตัวนี้เอาบ่ได้
พออีกแล้วครับ แต่ว่าก็หมู่เดียวกันเนาะไม่แซ่บเนาะเป็นอยู่ห่าง
จ้ะ เอาดอกงามแฮงจ้ะ
ดอกไม่แซ่บ
อันสอน นะ
เห็ดผึ้งขาลายแกงหวานคือกันเนาะบ่แม่นกอแดงได้
เออ จ้ะ ได้ละไม่เป็นไร
ผึ้งแดงแกงหวาน ก็เกิดใหม่เด้อครับ
มันมีตุ๊กตาตุ๊กปุ๊กอยู่ อีกดอกจ้า
ดอกเดียวครับผึ้งคาม
ขาตันดีดี
เห็ดผึ้งคาม โอ้ดอกนี้งามเนาะไม่ใช่
จ้ะ
ลุ้นกันครับที่พอเป็นหมู่ครับมื้อนี้ เห็ดผึ้งดำครับผม อีกดอกครับผม
อา ตุ๊กตาหลุมลูก อีกดอกนึงจ้าโอ้ยดอกนี้ให้งามเนาะ
ผึ้งดำแสนสวย
เอ้ยบ่าวคอน
เฮ้ยเป็นเงาจ้ะ
ดอกหนึ่งนอนดอกหนึ่งนั่ง
เผ็ด เผ็ดฟังตม
พี่ดอกหนึ่งก็พอเลยเนาะ
ตามแม่แซมไปเลยครับผม โอ้ดอกไงอยู่ครับผม
ดอกงามงาม
โอ้ข้างๆครับมหันไม่แซมบ่เห็น
จ้ะอีกสองเนาะ
เป็นดอก ดอกดำหลายเนาะ
จ้ะ สองดอกแมนบอลนันดาวคอนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน ดอกคนบ่เห็นโอ้นั่น
นี่นี่ ที่เห็นแต่หัวคน
วันแมนนะจริง นั่น
แมนโอ้ยดอกบอลใหญ่
ผู้ดีแกงหวาน
จ้ะ
ผึ้งดำ
เอ้ยดอกนึง โอ้ย ดอกดำ
เห็นเห็นแต่หัวคนเหลื่อมๆ
ๆแม่นก็ยาก
พี่ไม่แซมลองนั่นเถอะ ดำสวยๆ ผึ้งดำพี่น้อง
ดอกใหญ่เนาะดอก โอ้ยสองดอก อืม
นางเห็ดตะเปาะ ดอกเดียวใหญ่ๆซื้อฟ้าที่ถูกพี่น้องขามัน โอ้โห
ผึ้งแดงขาลายจ้า
ดอกเหี่ยวๆพี่น้องทักคนนี้ครับ อะไรจ๋อง นี่ครับ เห็นไหมใช่
ดอกหน่อยแต่ว่าขาใหญ่เด้อ
ผึ้งดำครับผม หมูในหาหกดอกครับ ว้าตีตัวขาเป็นพี่น้อง จิตอันสอนไหมเนาะ
งามงาม ตัวนี้แพ็คคู่
สองดอก
เก็บเลยนะ
สองดอกครับพี่ไม่ใช่ ดอกใหญ่ๆเลยพี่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 
โอ้ย
โอ้
ใหญ่อีหลีเนาะ
แต่ว่ายังบ่ทันเฒ่าได้นี่
จ้ะ
มันยังแข็งอยู่นะพี่น้องท้องเพิ่นขาวๆ โอ้ป่าไม้อุดมสมบูรณ์หลายดอกเพิ่นใหญ่
อ้าพี่น้องจ้า
ไม่แซ่บป้าทุกคน
จะมาคืองามแท้จ้า
แม่แซ่บท่านี่มันมีเห็ดเผิ่งข้ามแม่แซ่บบาน
ขึ้นบ่ได้
ข้างๆกัน มาทางพี่ทางพี่บานนี่
เกิดคือกันเลยเนาะ
อ๋อพี่น้อง พี่ทางพี่เห็ดเผิ่งข้ามบาน ข้างๆกัน
อืม ผึ่งข้ามก็งามคือกันจ้ะ
โอ้โห
คุณนะ
ขาเป็น เอามาเอา
บ่เป็นหยัง
มา มีดอกหน่อยมันทั้ง
แต่ว่าขาบ่เน่าเนาะ
แม่นครับ
ขาตันเด้อจ้ะหุ่น
ขาตัน แกงนี่หอมพี่น้อง
นี่นะอุ้ยอ่อนซ้อน
แจ่มลุยเลย
ดอกหนึ่ง
เก็บเดี๋ยว เก็บเดี๋ยวมาทางพี่หมุนตามมาเลยหมุนตามมา
ใส่หมูมา โอ้ยอย่าให้หมุนท้อ
นี่ <laughs> อ่ะ ยังหายากเนาะ
จ้า ดอกพอดีแกงแสบเลยจ้ะนี่
นี่แต่หัวเพิ่นที่นี่
นี่ กำลังผลใบตอง
พี่ดอกไม้ถ้าพี่ไม่แซ่บพี่ แดงๆเลยครับพี่น้อง คาม เห็ดผึ้งดำครับแม่แซม
อ๋อได้ดอกเดียว
นี่ดอกนี่นี่
ดอกนี้เถาแห้ง สองดอก
ตามแม่แซม
ใช่ปะโอ้ย เนี่ยบ่เห็นเลย
เนี่ยบ่เห็นว่า พี่น้องเดี๋ยวมาขักบ่เห็น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เป็นจะสั่งแท้ เฮ็ดอาปุอยู่
มันไม่ได้หน่อยเนาะเห็ดตะเปาะ
ฝาแฝด
ผึ้งหอมครับผม
สองหอม
จุ่มเลยครับพี่น้อง เจ็ดดอกแล้วไม่เสีย
ห้าดอก
เจ็ดดอกไม่เสีย
สามดอกจ้ะ อีกดอกหนึงจ้า อยู่ข้างกันแนมบ่เห็น
ไงนะครับพี่น้อง เสียงแมงใหม่ของห้องแซวเนาะไม่เสีย
จ้ะ
โอ้ยพี่น้อง งามขนาดนั้นไม่เสีย
จ้า
โอ้ยแท็กคู่ ดอกหน่อยเป็นทางนี้ครับผม แม่แซม โอ้หอยไปน้อยเหยียบ เปียกแซ่บเลย
นอนขอแค่แลอยู่
ตอนนั้นไม่แซ่บอีกมันเหยียบอยู่แล้วบ่
นี่ล่ะโอ้เนี่ย โอ้ย แม่งหยากอีหลีเนี่ย
ทำเลยแม่แซม
ป้าจ้ะพี่น้อง
โอ้ ย ดอกเดียวทนทน
จะมาสวยงามค่ะแน่เลย
แดงคามพี่น้อง
ดอกนึง ดอกน้อยๆตะเปาะ
ครับพี่น้อง สองดอกครับผมนี่ โอ้โหดังโกะ ผึ้งแดงขาลายครับพี่น้อง
สองดอกงามๆจ้า
ผึ้งดำ
สองดอกคือกันเนาะ
<laughs> แดงสองดำสองครับผม แดงข้ามครับพี่น้อง กับท่านเห็นเป็นหมูเนาะแม่แถมเนาะ
จ้า
โกแดงแกงหวานครับพี่น้อง
ดอกเดียว งามๆเลย กอแดงจ้ะดอกเดียว
อ่าพี่น้องดอกเดียวก็โทนโทนเลย ขาลายสวยๆงามๆเลย ทีมดอกหนึ่งครับผม เหลือดอกหนึ่ง ต่อครับผม ผึ้งคามงามเสน่ห์ ผึ้งเลือดครับผมรัวเหมือดแอ
แม่งเจาะไปครึ่งหนึ่ง
พี่น้องเห็ดผึ้งคามงามเสน่ห์แท็กคู่ครับ
ป๊าด
ถ้าไปแกงพี่น้องเอ้ยสอนบริวางมือเลยนี่
งามอีหลีจ้ะ
ดอกงามแบบนี้ หอมพี่น้องพี่
ที่พี่เขาเป็น
เห็ดยังไม่แซ่บเห็น
เฮ็ดองค์นกน้อยจ้ะ
องค์นกน้อย
งามคือกันจ้ะ
แกงหวานเนาะ
จ้ะ
ครับผมก็เวลาไว้กับบ้านแล้วครับไปเบิ่งผลงานน้ำกันเลยครับว่าบ่าวคอนกับแม่แซมสีโศกที่มัน ไปได้ครับมื้อนี้เปลี่ยนไม้เนาะครับเนาะมาทางผู้สูงครับผม ไปลุ้นไปรับส้นน้ำกันเลยครับผม ครับแม่แซมนั่งไปใจเนาะแม่แซม โอ้แม่แซมยกโปเลยมื้อนี้ ยกโปเลยแม่แซม
ขนาดจ้ะพี่น้องเป็นแต่อ่อนซ้อน้แห่งจ้ะ
โอ ยพี่น้องแนมมือไกลๆก็ยังแดงอยู่ เฮ
เห็ด้ผึ่งแดงขาลายจ้ะ
ย
เห็ดผึ่งขามเนาะเห็ดผึ่งดำ
โอ้
รวมกันในกระตาหนึ่งเต็มพอดีจ้ะ
พูนเลยเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
ถือว่าสุดยอดเนาะ
จ้ะ นี่แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
สุดยอดอีหลีครับผม เห็ดผึ่งแดงขาลายเห็ดผึ่งครามเห็ดผึ่งดำครับผม อุ้ยงามขนาดเลยครับพี่น้อง คุณครับกระตาเฮา แม่แซมยิ้มบ่ตกเลยครับ หมานสุดๆครับมื้อนี้ บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะบ่าวคอนกับแม่แซมก็ขอฝากไว้ครับคลิปหนึงครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าเบิดสุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ สอนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานในเด้อครับพอบ่าวคอนลูกอีสานกับแม่แซมเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าคบรู้กันไหมครับว่าบ่าวคอนกับแม่แซมสิไปไสครับคลิปนี้ขออยู่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้แม่แซมเพิ่นอุ่มเลยเพิ่นถือใจเพิ่นแห้งเหมือนเพิ่นมันครับผม ไปครับลุ้นกันคลิปหน้าครับผม